This knife has a straight edge on it.
ในส่วนของกล่องตัวนี้นะครับจะยาวอยู่ที่ 2 เมตร กว้างประมาณ 80 เซนนะครับ แล้วก็สูงประมาณ 35 เซน น้ำหนักอยู่ที่ 25 กิโล ผมยกคนเดียวขึ้นหลังคาสบายๆ มาจัดเรียงกันนิดนึงนะครับ ซ้ายขวาให้มัน balance กัน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่มีให้นะครับ อันนี้เป็นกุญแจนะครับ CNC สามารถเปิดได้ 2 ด้านครับ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา อุปกรณ์ข้างในแข็งแรงดีครับ
This knife has a straight edge on it, so it's very easy. And maybe in our world here, there lived a happy little mountain.
ในส่วนของอุปกรณ์ประกอบนะครับ จะมีแผ่นยาง มีสายยูนะครับ ลูกบิด ตัวแผ่นพลาสติกที่เป็นประกับทับนะครับ ในการประกอบเนี่ยเราใช้สายยูนะครับ คล้องไปที่คานขวางก่อน สอดขึ้นไปรูตัวนี้จะมีอยู่แล้ว หลังจากนั้นใช้แผ่นยางนะครับ วางลงไปเพื่อที่จะให้เอาตัวชิ้นพลาสติกเนี่ยไปวางแล้วมันแนบมากยิ่งขึ้น พอใส่เสร็จปุ๊บเราถึงใช้ตัวลูกบิดพลาสติกเนี่ยนะครับที่เป็นเกลียวล็อกได้ ง่ายๆแค่นี้เองครับ
Little mountain.
ทีนี้มาในส่วนของคานด้านหน้านะครับ คานด้านหน้าเนี่ยตำแหน่งมันยังไม่เป๊ะมาก เดี๋ยวผมจะต้องมี การเลื่อนคานนะครับ ให้ตรงล็อกกับรูของตัวกล่องก่อน ตอนนี้มันเยื้องๆกันอยู่นิดนึง เดี๋ยวผมต้องปลดมันออกมาแล้วก็ขยับไปด้านหน้านิดนึงก่อนนะครับ
This knife has a straight edge on it, so it's very easy. And maybe in our world here, there lived a happy little mountain.
ตอนนี้ทางฝั่งขวาด้านคนขับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิด ก่อนที่จะไปเปิดข้างซ้ายได้เนี่ยเราต้องปิดข้างขวาก่อนแล้วก็ล็อกนะครับ มันเป็นระบบ safety ของเขา เรามาปีนฝั่งข้างซ้ายนะครับ ฝั่งคนนั่งเปิดขึ้นมา แล้วก็จัดเรียง alignment รูให้ดีนะครับ เพื่อที่จะเอาสายยูคล้อง
This knife has a straight edge on it, so it's very easy. And maybe in our world here, there lived a happy little mountain. Little mountain. This knife has a straight edge on it, so it's
เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่กล่องหลังคาเป็นยังไงกันบ้างครับ
there lived
ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมอยู่เนี่ยมีใครชอบสไตล์นี้บ้างไหมแต่งรถแล้วก็ใส่กล่องหลังคาแบบนี้ผมว่ามันก็ดูน่ารักดีอีกแบบหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้จบเรียบร้อยสำหรับคลิปถัดไปคลิปหน้าจะมีอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ